มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัย ของสงฆ์ไทยชื่อดังก้องฟ้า บริการพุทธศาสตร์ไปทั่วโลกา ผลิต
พร้อมค่ะอาจารย์
อ่าเชิญครับ ครับเรื่องอะไรนะวันนี้เรา
เรื่อง Adaptive Leadership ค่ะอาจารย์ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อ๋อ อืมโอเคครับ
ขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ ขึ้นไหมคะ
โอเคครับ
ค่ะ เรียนท่านอาจารย์ดรจักรกฤษณ์ โพดาพลค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆร่วมชั้นเรียนทุกๆท่านค่ะ ดิฉันนางสาวรัศสุดาพรหมสุปัต วันนี้นะคะจะมานำเสนอ ในหัวข้อเรื่อง Adaptive Leadership ค่ะ หรือว่าภาวะผู้นำแบบประยุกต์ แบบปรับตัว หรือผู้นำการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็มีวิดีโอเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ
ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ไม่สามารถตอบโจทย์ สอง ข้อนี้ได้ คือ survival กับ sustainable growth คุณไม่ใช่ผู้นำ คุณอาจจะเป็นแค่ manager คุณอาจจะเป็นแค่ผู้บริหาร executive แต่คุณไม่ได้เป็นผู้นำที่แท้จริง คนที่ฉลาดที่สุด คนที่เก่งที่สุด ผู้นำแห่งอนาคต คือคนที่ยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ และโน้มตัวลงมา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับทีมงาน เรียนรู้พร้อมๆกันกับประชาชน
The secret sauce.
ก่อนอื่นก็ไปดูความหมายก่อนนะคะ Adaptive Leadership นะคะคือ a practice for helping mobilize member of an organization or community and to adapt to significant change นะคะ ก็คือภาวะผู้นำที่นำพาความเปลี่ยนแปลงค่ะ สามารถปรับตัวแล้วก็พาองค์กรไปได้ค่ะ สำหรับ Adaptive Leadership นะคะ Ronald Heifetz นะคะ ได้ให้ความหมายว่า เป็นความสามารถของผู้นำที่นำพาองค์กรสามารถปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วแล้วก็ผันผวนได้นะคะ ผู้นำที่ปรับตัวนำพาความเปลี่ยนแปลงสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้ สามารถนำพาองค์กรให้ดำเนินไปได้โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ Ronald Heifetz นะคะ ยังให้หลักก็คือหนึ่งค่ะ ก็คือทีมงานนะคะ ผู้นำจะไม่ใช่แบบที่ฉายเดี่ยวค่ะ แต่ว่าต้องไปด้วยกันค่ะสองก็คือการปรับตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไปนะคะ checklist ค่ะ เรามา checklist ว่าองค์กรของเรานะคะ ปัจจุบันมีภาวะผู้นำมี Adaptive Leadership อยู่หรือไม่นะคะ คือ หนึ่ง องค์กรของเราจะยังอยู่รอดหรือไม่หากมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ สอง การเจริญเติบโตการเติบโตขององค์กรเรา ยั่งยืนหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ สาม การจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น สามารถจัดการได้ทันเวลาดีหรือมากน้อยเพียงใดค่ะ ต่อไปนะคะ Ronald Heifetz นะคะ ยังให้ สาม ขั้นตอนนะคะ สาม ขั้นตอนสำคัญในการเป็น Adaptive Leadership ค่ะ คือ หนึ่ง Identify Challenge and Prioritize นะคะ ก็คือการแยกแยะและจัดลำดับความสำคัญของปัญหา สอง Develop and Test ค่ะ ก็คือการพัฒนาทดสอบวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยกันทั้งองค์กรค่ะ สาม Integrate the Solution นะคะ ก็คือการบูรณาการแก้ปัญหาแล้วก็การสร้างระบบค่ะ ไปดูอันที่หนึ่งกันนะคะ Identify Challenge and Prioritize นะคะ ก็คือสิ่งจำเป็นที่ต้องมีนะคะ คือความสามารถในการแยกแยะ แยกแยะปัญหาค่ะ ให้ออกเป็นสองปัญหาก็คือ หนึ่ง ปัญหาหรือความท้าทายคือ Technical Challenge ค่ะ สอง Adaptive Challenge Technical Challenge ก็คือปัญหาหรือความท้าทายที่เราจำแนกด้วยข้อมูลอย่างชัดเจน อาจจะเป็นข้อมูลทางสถิติ เราสามารถแก้ปัญหา Technical ก็คือแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ผู้นำสามารถใช้อำนาจสั่งการในการแก้ปัญหาทันที อันที่สองนะคะคือ Adaptive Challenge ค่ะ ก็คือการแยกแยะก็คือเราไม่สามารถสืบหาต้นตอของปัญหาได้ค่ะ วิธีการแก้ไขคือต้องใช้คนในการแก้ปัญหา เราจะต้องมี collaborate collaborate ก็คือการร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนั่นเองค่ะ เมื่อเราแยกแยะปัญหาได้แล้วนะคะ เราก็จะไปจัดลำดับความสำคัญของปัญหาค่ะ การจัดลำดับความสำคัญของปัญหาเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีด้านบนนะคะ ก็คือเร่งด่วนและไม่เร่งด่วน ส่วนแนวตั้งนะคะ ก็คือสำคัญและไม่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดเป็นปัญหาที่เร่งด่วนและสำคัญทำทันที ไม่เร่งด่วนและสำคัญ วางแผนทำค่ะ เร่งด่วนไม่สำคัญแจกงาน ไม่เร่งด่วนไม่สำคัญลดการทำ ไปดูการอธิบายกันนะคะ ถ้าเกิดเจองานที่เร่งด่วนสำคัญ ให้ทำงานนั้นทันทีค่ะ เช่น ยกตัวอย่างก็คือในช่วงวิกฤตโควิดระบาดตอนนี้นะคะ อย่างเช่นการสั่งซื้อเจลแอลกอฮอล์หรือการยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที เพื่อป้องกันโควิดนะคะ ก็คือเราต้องทำทันที เพราะถ้าเกิดติดโควิดหรือว่าเกิดอะไรก็จะเกิดผลเสียต่อองค์กรหรือว่าต่อนักเรียนค่ะ สอง ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ ก็คือวางแผนในการทำค่ะ หากเราเจองานที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ ให้วางแผนทำ เพราะว่าถ้าเราหมักหรือว่าดองงานไว้นะคะ จากงานที่ไม่เร่งด่วนก็จะกลายเป็นงานเร่งด่วนทันที เราวางแผนทำก็คือจัด step หนึ่ง สอง สาม นะคะ ว่าจะทำอันไหนยังไง อันที่สามค่ะก็คือเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญคือการแจกงาน มันเป็นงานที่เร่งด่วนแต่ไม่ค่อยสำคัญมาก เราสามารถแจกงานให้คนอื่นเขาทำ หรือว่าการสร้างระบบสร้างเครือข่ายเพื่อรองรับไว้นะคะ อันที่สี่ไม่เร่งด่วนไม่สำคัญ ลดการทำ ถ้าลดการทำคือเราสามารถไม่ทำก็ได้ เพื่อที่เราจะได้เอาเวลาไปทำงานที่สำคัญแล้วก็เร่งด่วนก่อนนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปอันที่สองนะคะ develop and test ค่ะ ก็คือพัฒนาและทดสอบวิธีการแก้ปัญหาด้วยกันทั้งองค์กร ไปดูนะคะ ผู้นำจำเป็นที่จะต้องรับฟังความคิดเห็น empower ให้ทุกๆคนในองค์กรนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา empower ก็คือการให้อำนาจค่ะ ให้อำนาจของคนในองค์กร ก็คือให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหานั่นเอง แล้วก็การร่วมมือ คิดวิธีการแก้ปัญหา รวมทั้งพัฒนาทดสอบวิธีการแก้ไขปัญหา ก็คือโดยส่วนใหญ่นะคะ มักจะไม่มีวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเสมอหรือที่ตายตัวค่ะ ดังนั้นการทดลองแก้ปัญหาร่วมกัน ควรที่จะแก้แบบเล็กๆ เร็วๆ แต่เรื่อยๆ ค่ะ ก็คืออย่ากลัวความผิดพลาดหรือความล้มเหลว เพราะอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ integrate the solution นะคะ ก็คือบูรณาการแก้ปัญหาสร้างระบบ ไปดูกันนะคะ บูรณาการแก้ปัญหาและสร้างระบบก็คือจากการที่ระดมสมองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แยกแยกแยะปัญหาเสร็จแล้วนะคะ ก็คือให้เราคัดเลือกวิธีการที่เห็นผลดีที่สุดเพื่อบูรณาการแก้ปัญหา และถ้าหากเป็นไปได้นะคะ ก็คือให้สร้างระบบ เพื่อที่ใครก็สามารถทำได้โดยไม่จำกัดความรู้หรือวุฒิการศึกษา การสร้างระบบให้องค์กรหรือสถานศึกษา สามารถดำเนินไปได้ยั่งยืน และก็ไม่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ ต่อไปนะคะ หลักการ หก ข้อสู่การสร้าง Adaptive Leadership นะคะ หรือเป็นภาวะผู้นำแบบประยุกต์หรือแบบเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ หนึ่ง การมองภาพแบบ Bird Eye View การมองภาพแบบ Bird Eye View นะคะ ก็คือการมองแบบกว้างๆ การมองแบบภาพรวมค่ะ หรือเรียกว่ามองแบบนกอินทรีนั่นเองนะคะ คือมองจากข้างบนแล้วก็มองเห็นกว้างๆทุกอย่างนะคะ สอง ระบุปัญหาหรือความท้าทายให้ออก เราต้องดูว่าปัญหาที่เราเผชิญนะคะ คือเผชิญอยู่กับอะไร ไม่ใช่การคิดไปเองเนี่ยค่ะ มองให้ออกว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร สาม ปลุกคนให้เข้าใจสาเหตุของการเปลี่ยนแปลง คือหนึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจะไปเปลี่ยนนะคะ ต้องเกิดแรงต้านแน่นอนค่ะ อย่างเช่นคนในองค์กรแต่เดิมปฏิบัติมาอีกแบบหนึ่งแล้วเราเข้าไปเราไปเปลี่ยนแปลงเนี้ยค่ะ คือเราต้องอธิบายให้คนในองค์กรเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนแปลง สี่ รักษาวินัยให้สมดุล ก็คือการสร้างวินัยให้องค์กรหลีกเลี่ยงการปะทะ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในองค์กรหรือว่า balance แรงต้านให้สมดุลนั่นเองนะคะ ห้า สร้างการมีส่วนร่วมปลูกฝังความเป็นเจ้าของ ข้อนี้จะเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะคะ ก็คือปลูกฝังความเป็นเจ้าของให้คนในองค์กร สมมุติว่าเราสร้างสถานศึกษาเราสร้างบุคลากรของเรา ให้ทุกคนคิดว่าโรงเรียนนี้เป็นเราเป็นเจ้าของโรงเรียนนะคะ ก็จะหมดปัญหาเรื่องการเกี่ยงงานการทำหรือการทิ้งภาระงานเนี้ยค่ะ เพราะทุกคนก็อยากที่จะทำ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของสถานศึกษาเงี้ยค่ะ ต่อไปสี่การรับฟังคนตัวเล็กๆให้ครอบคลุม บางทีนะคะ คนตัวเล็กๆ หรือว่าคนที่ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีอะไร อาจจะเข้าใจปัญหาได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือรับฟังความคิดเห็นทุกคน ต่อไปนะคะนครินทร์วรรณกิจไพบูลย์นะคะ กรรมการผู้จัดการและบรรณาธิการการบริหาร The Standard นะคะ ได้ให้ สิบ อี How to สู่ Adaptive Leadership นะคะ คือ หนึ่ง Envision นะคะ การมีวิสัยทัศน์ มองไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ สอง Embrace ก็คือการโอบกอดโอบกอดความเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง คือเราไม่ทิ้ง เหมือนเราตามสถานการณ์ให้ทันเนี้ยค่ะ สาม Empower คือการให้อำนาจ สี่ Equality การสร้างความเท่าเทียม การรับฟังทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ห้า Empathy นะคะ ก็คือการรับฟังแบบเข้าใจ รับฟังแบบเห็นอกเห็นใจค่ะ ก็คือเข้าใจทุกคนนั่นเอง สี่ Educate เอ่อ continuously ก็คือการไม่หยุดเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เก้า เอ่อ ค่ะ ต่อไป enlast นะคะ adapt adaptation ก็คือการลงมือทำและการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาทำดีแล้วต้องทำดีขึ้นค่ะ ทำดีไปเรื่อยๆ ต่อไปค่ะ elastic elastic ก็คือการยืดหยุ่นไม่ตายตัว ไม่เน้นกฎเกณฑ์ ไม่ตายตัวมากเกินไปค่ะ มองที่เป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ ต่อไป effective effective ก็คือการเน้นผลลัพธ์มากกว่าวิธีการค่ะ engage engage ก็คือสื่อสารให้เข้าใจแล้วก็เชื่อใจกันนั่นเอง ต่อไปนะคะดิฉันก็ได้หาตัวอย่างงานวิจัยมานะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างภาวะผู้นำการปรับตัวของผู้บริหารสถานศึกษา กับการเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ โดยณัฐพรสายสอนนะคะ วันวิสาสืบนุสรณ์คล้ายจำแรง สุดารัตน์สารสว่างนะคะ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เขาก็ได้สังเคราะห์ค่ะสังเคราะห์ ภาวะผู้นำการปรับตัวดิฉันก็ได้สรุปมาดังนี้ค่ะ คือจากงานวิจัยสังเคราะห์ได้มาว่า มีทั้งหมดหกด้านก็คือการมองภาพรวม สอง การระบุปัญหาใหม่ สาม การจัดบรรยากาศในการทำงาน สี่ การยึดเป้าหมายให้มั่น ห้า การผลักงานสู่ความรับผิดชอบ หก การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะจากผลการวิจัยนะคะที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างภาวะผู้นำการปรับตัวของผู้บริหารสถานศึกษานะคะ โดยการยึดเป้าหมายให้มั่นกับการเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ด้วยการมีวิสัยทัศน์ร่วมสามารถอนุมานได้ว่าภาวะผู้นำการปรับตัว โดยการยึด เป้าหมายให้มั่นกับภาวะผู้นำการปรับตัวด้านการผลักงานสู่สู่ความรับผิดชอบนะคะ อาจมีความสัมพันธ์กันเนื่องจากการมีวิสัยทัศน์ร่วมต้องอาศัยความสามารถของครู ในการมีส่วนร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน พร้อมทั้งปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงการบรรลุวิสัยทัศน์ของโรงเรียนด้านการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมย่อยหกด้านของภาวะผู้นำการปรับตัวนะคะจะเป็นการเติมเต็มข้อจำกัดของทฤษฎีภาวะผู้นำการปรับตัวนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานวิจัยนะคะก็คือตัวชื่อเรื่องว่าตัวบ่งชี้ภาวะผู้นำการปรับตัวสำหรับอาจารย์ในวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สังกัดสถาบันพระบรมราชชนกนะคะการพัฒนาและการทดสอบโมเดลความสัมพันธ์เชิงโครงสร้าง รัชนีพจนานะคะก็ได้สังเคราะห์ภาวะผู้นำการปรับตัวหรือ Adaptive Leadership ออกมาสี่ด้านนะคะคือหนึ่ง มีทักษะด้านการจัดการค่ะการจัดองค์กร การสื่อสารการวางแผนการจัดความขัดแย้งการจัดความเปลี่ยนแปลงค่ะการจัดการความเปลี่ยนแปลง สอง การมีวิสัยทัศน์ก็คือกล้าเสี่ยงเป็นนักนวัตกรรมมีจินตนาการค่ะ สาม ให้อิสระ ในการปฏิบัติก็คือการมอบหมายงาน ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ให้การสนับสนุนทีมงานสร้างความไว้วางใจค่ะ สี่ มีความท้าทายเชิงปรับเปลี่ยน แสวงหาวิธีการใหม่สนับสนุนการปรับเปลี่ยน มุ่งความสำเร็จชัดเจนกับเป้าหมายส่งเสริมความสามารถในการปรับตัว ค่ะต่อไปอันนี้ก็ได้หาเสริมมานะคะคือแนวแนวปฏิบัติงาน ตามความเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เรานะคะมีความ adaptive ค่ะ อันนี้จากผลงานวิจัยของฟูลากอสและก็คณะนะคะ ก็ได้สรุปมาว่า หนึ่ง ค่ะการจัดการกับภาวะฉุกเฉินหรือสถานการณ์วิกฤต สอง การเผชิญกับความเครียดในการทำงาน สาม การแก้ ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สี่ การเผชิญกับสถานการณ์การทำงานที่ไม่แน่นอน หรือคาดเดาไม่ได้ค่ะ ห้า การเรียนรู้หน้าที่การงานเทคโนโลยีวิธีการใหม่ๆ หก ความสามารถในการปรับตัวระหว่างบุคคล เจ็ด ความสามารถในการปรับตัวทางวัฒนธรรม แปด ความสามารถในการปรับตัวด้านกายภาพ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าหากผิดพลาดหรือว่ามีข้อบกพร่องประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัย ของสงฆ์ไทย